สวัสดีครับพบกับ Bearzeed Cooking ครับวันนี้มาชวนทำเมนูข้าวผัดไก่รวนกะเพราครับเป็นเมนูเก็บตกจากวันตรุษจีนนะครับปกติแล้ววันตรุษจีนก็จะมีไก่เหลือค่อนข้างเยอะใช่ไหมเราก็เอาเนื้อไก่เนี่ยมาผัดกับน้ำมันตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับผัดใส่ซอสปรุงรสผงปรุงรสน้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วหวานเล็กน้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาทำการเตรียมไข่ไก่กันนะครับและนี่เราจะอยู่ในขั้นตอนของการลงมือผัดแล้วนะครับเราก็ตอกไข่ไก่ลงไปนะครับแล้วก็ทำการตีๆนะครับเราจะมาทำการทอดไข่ก่อนนะครับให้เป็นลักษณะของไข่เจียวนะครับ นี่เลยก็จะตีไข่ไปหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับจากนั้นเทไข่ลงไปนะครับ แล้วก็รอให้ไข่สุกนะครับให้ไข่เซ็ตตัวสุกนะครับ เราก็ทำการร่อนไข่ไปให้ทั่วๆกระทะแบบนี้นะครับจะได้สุกเร็วขึ้นนะ ตอนนี้ไข่ของเราก็เริ่มเซ็ตตัวสุกแล้วนะครับ นี่เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ ผัดไข่นะครับให้กระจายกระจายเป็นชิ้นแบบนี้นะครับจากนั้นใส่ข้าวสวยลงไป แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าข้าวสวยกับไข่เนี่ยนะครับให้เข้ากัน ทำการผัดไปเรื่อยๆนะครับให้ข้าวแห้งๆนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใส่ไก่รวนของเราที่เราผัดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าไก่รวนกับข้าวเนี่ยให้เข้ากันนะครับ เราสามารถตักน้ำจากไก่รวนเนี่ยนะครับใส่ลงไปในข้าวได้เลยนะให้ข้าวผัดของเราเนี่ยมันมีรสชาติเพราะว่าในน้ำไก่รวนเนี่ยมันจะมีรสชาติหวานเค็มรสชาติอร่อยอยู่แล้วนะครับ นี่เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปเลยให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่ใบกะเพราลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้า ผัดไปเรื่อยๆนะครับให้ใบกะเพราสุกนะครับ โหจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลย เป็นเมนูง่ายๆนะครับที่เก็บตกมาจากตรุษจีนนะครับเพราะปกติเทศกาลตรุษจีนเราจะไหว้ด้วยไก่ใช่ไหมครับเราก็เอาเนื้อไก่เนี่ยมาทำการผัดปรุงรสนะครับเอามารวน แล้วก็เอามาทำการผัดข้าวแบบนี้ ก็สามารถกินได้อีกมื้อหนึ่งโดยไม่เบื่อนะครับผัดให้กินได้กับทุกคนเลยนะครับและสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับยังไงก็เพื่อนๆที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ